ข่าวดีเฮทั่วไทยรัฐช่วยเหลือโควิดรีบรับสิทธิ์ก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้กลุ่มไหนได้บ้างเป็นเงินสดหรือไม่เช็คด่วนสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดี Channel นะคะ คลิปนี้มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะ รัฐมีโครงการช่วยเหลือโควิดนะคะ มาเตือนนะคะ รีบใช้สิทธิ์ก่อน สามสิบ มิถุนายนนี้จะเป็นสิทธิ์ของกลุ่มไหนแจกเงินสดหรือไม่นะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังขอกำลังใจนะคะสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ
ก็
ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ และถ้าฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะเข้าเรื่องกันเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันนะคะรัฐนะคะมีโครงการช่วยเหลือนะคะ เนื่องจากโควิดนั่นเองนะคะ ซึ่งโครงการนี้นะคะใกล้จะหมดเขตแล้วนะคะ ก็มาแจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ รับสิทธิ์ภายใน สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ โดยนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้กล่าวว่าจากที่กองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะคะ หรือว่ากยศนะได้มีมาตรการลดหย่อนหนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือและให้โอกาสผู้กู้ยืมที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า นะคะ ได้ขยายระยะเวลามาแล้วหนึ่งครั้งนะคะ และจะสิ้นสุดระยะเวลาที่ขยายในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้แล้วค่ะ ทางรัฐนะคะ ขอเชิญชวนผู้กู้ยืมที่อยู่ระหว่างการชำระหนี้นะคะ ติดต่อเพื่อรับประโยชน์จากมาตรการก่อนระยะเวลาดังกล่าวจะสิ้นสุดลงนะคะ สำหรับสิทธิประโยชน์จากมาตรการที่กยศนะคะ จะให้นะถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้นะคะ ก็ได้แก่มาตรการลดเงินต้นร้อยละห้าสำหรับผู้กู้ยืมเงินนะคะ ที่ไม่เคยเป็นผู้ผิดชำระหนี้และต้องการปิดบัญชีในคราวเดียวนะคะสองนะคะ ลดเบี้ยปรับร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ หรือว่าลดเบี้ยปรับทั้งหมดเลยสำหรับผู้กู้ยืมเงินทุกกลุ่มที่ชำระหนี้ปิดบัญชี โดยกรณีที่ผู้กู้นะคะ ยังไม่ถูกดำเนินคดีสามารถชำระเงินได้ที่ธนาคารกรุงไทยและธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขานะคะ
สาม
ส่วนผู้กู้ยืมที่ถูกดำเนินคดีแล้วนะคะ ต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์และนัดหมายวันที่ประสงค์จะชำระหนี้ปิดบัญชี ได้ที่เว็บไซต์ Student Loan นะคะซึ่งกรณีนี้นะคะ ผู้กู้เงินต้องชำระค่าทนายความและค่าธรรมเนียมศาลให้เสร็จสิ้นก่อนปิดบัญชีค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังลดเบี้ยปรับร้อยละแปดสิบสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีที่ชำระหนี้ค้างทั้งหมดนะคะ ให้มีสถานะเป็นปกติ และที่กยศดำเนินการให้อัตโนมัติโดยผู้กู้ไม่ต้องแจ้งเพื่อเข้าร่วมมาตรการก็คือลดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากเดิมร้อยละหนึ่งต่อปีเป็นร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่อยู่ระหว่างการชำระเงิน คืนกองทุนและไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดชำระนะคะ นอกจากนี้นะคะ ทางรัฐเขาก็มีมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ทำการเพิ่มขึ้นให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทั่วประเทศแล้วนะคะ ขยายเวลาโครงการไกล่เกลี่ยหนี้นะคะ ไปถึงเดือนสิงหาคมเลย ใครที่ต้องการที่จะเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ติดตามข่าวสารได้ที่จังหวัดของท่านเลยนะคะคลิปนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเพียงเท่านี้นะคะ
คลิป
ใครอยู่กลุ่มไหนอย่างไรอยากได้ข้อมูลเรื่องอะไรเป็นพิเศษนะคะ สามารถคอมเมนต์กันไว้ได้ช่องจะติดตามข่าวสารมาแชร์ให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟัง
ทาง
คลิปนี้ต้องจบเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ